สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ วันนี้ในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาจนถึงเวลานี้ก็ประมาณเกือบ สองทุ่มนะครับ ที่ผมได้มีการบันทึกคลิปอยู่ณเวลานี้นะ อ่ะ ข้อมูลนะครับ ขอ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Army Military Force ด้วยนะครับ ที่เราจะนำเสนอต่อไปนะครับ ในช่วง แปด ชั่วโมงที่แล้วจากนี้นะครับ แปด ชั่วโมงก็ประมาณ แปด ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประมาณเที่ยงนะครับ อ่า มีการโพสต์จาก Army Military Force นะครับ บอกว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่ทำลายตำแหน่งฐานที่มั่นของทางทหารกัมพูชาที่บริเวณสะพานบ้านจกเจย ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจนได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานี้เป็นคลิปของเมื่อวานนี้นะครับ อ่า เขามีการระเบิดกันไปนะ อ่า อันนี้ตั้งแต่เมื่อเที่ยงนะครับ เวลาต่อมาเวลาเที่ยงเช่นเดียวกันนะครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ ขอโทษประชาชนสปป.ลาว ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากคำสั่งคุมเข้มช่องเม็ก ห้ามส่งออกน้ำมันยุทโธปกรณ์ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับต่อมาในช่วงเที่ยงเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้การสู้รบที่ปราสาทตาควายเนิน สามห้าศูนย์ ดุเดือดนะครับ ทหารไทยปะทะกับศัตรูหนักหน่วงพร้อมเดิมพันสูง ฝ่ายกัมพูชาระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มไม่หยุดนะครับ ต่อมานะครับยังอยู่ในช่วงประมาณเที่ยงนะครับ สิบห้า ธันวาคม กองทัพไทยเตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย เย็นนี้จะมีข่าวดีรอบที่หนึ่ง เตรียมร้องเพลงชาติดังๆ พร้อมกันนะครับของกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการเปิดเผยข้อมูล นะครับ ในช่วงเที่ยงนะครับด่วนทหารไทยยึดคืนปราสาทตาควายได้เป็นที่สำเร็จนะครับ พร้อมเชิญธงชาติขึ้นสู่เหนือ พื้นที่ปราสาทตาควายเป้าหมายต่อไปคือยึดเนิน สามห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวิดีโอนะครับของทางทหารนะที่ได้เผยแพร่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็น ในวิดีโอนะครับจะมีธงชาติเล็กๆอยู่อยู่หน้าปราสาทตาควายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพอื่นๆนะเพราะว่ามันยังมีภาพอื่น
ไฟตกนะครับ
อันนี้เป็นภาพนิ่งนะครับที่ทหารไทยเราเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในบริเวณปราสาทตาควายเพื่อนๆถ้าจะจำได้นะครับว่าในปราสาทตาควายเนี่ยมีกองกำลังทหารกัมพูชาอยู่ในนั้นนะตอนนี้ที่ทหารไทยเราเข้าไปเคลียร์ได้นั่นหมายความว่าเราจัดการนะครับได้ทั้งหมดแล้วนะ จับเชลยศึกที่ซ่อนตัวอยู่ในปราสาทแล้วหนีไม่ทันบ้างไหมครับอ่าแล้วนี่เขาตั้งคำถามได้ในคอมเมนต์ไม่มีข่าวว่าจับได้ไม่ได้ผมว่าถ้ามันถล่มขนาดนี้ไม่น่าจะจับได้แล้วแหละนะในช่วงบ่ายโมงนะครับด่วนเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายคลังอาวุธของกอง ทัพกัมพูชาที่บ้านทมอเชิญในพื้นที่ตรงข้ามอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับมีการทิ้งไข่นะอันนี้ก็เป็นภาพนะครับการการยินดีปรีดานะครับที่เรานั้นนะครับสามารถที่จะ ยึดปราสาทตาควายได้อันนี้เป็นภาพวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพนิ่งนะครับอันนี้เป็นภาพวิดีโอที่
ของปืนใหญ่ไหม
ทางทหารไทยของเราได้ไปยึดปราสาทตาควายได้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้กำลังเอาธงขึ้นนะครับปักไว้ที่บริเวณปราสาทตาควายนะครับอ่ะ ในที่สุดเราก็สามารถยึดคืนปราสาทคณายึดคืนปราสาทตาควายได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางอธิบดีกรมนะครับศิลปากรเนี่ยได้ออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับออกมาบอกแล้วนะครับว่าปราสาทถล่มได้ไม่เป็นไรเขาสามารถกู้ได้นะครับบูรณะได้นะครับโอ้ขอขอบคุณทางกรมด้วยดูบรรยากาศพี่ๆน้องๆทหารไทยสักหน่อยนะครับที่ ยินดีปรีดาเห่ร้องก้องดังนะครับ กับความชื่นมื่นในครั้งนี้ในเรื่องของการยึดปราสาทคืนได้ อยู่ในบริเวณ พื้นที่ของประเทศไทยนะครับต่อไปนี้อย่าปล่อยให้ทหารเขมรมันเข้ามาลุกล้ำได้อีกนะ เอออย่าเผลอเรอเด็ดขาดนะครับ ปราสาทตาควายปราสาทคณาก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่มีใครเฝ้านะครับไม่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่มีคนเฝ้าดูนะครับก็เลยทำให้ ในหลายๆพื้นที่นะครับที่เรามีปราสาทเล็กปราสาทน้อยเนี่ยปราสาทมันเหมือนสถูปสถูปเดียวนะฮะ มันทำให้เขมรเข้ามายึดได้ง่ายนะครับมันไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะต่อมานะครับพบกัมพูชาใช้จรวดทันสมัย จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ของจีนนะครับโจมตีไทยแต่ผู้ที่ใช้ไม่เชี่ยวชาญนะครับจึง ไม่ถูกยานเกราะของไทยในด้านยุทธวิธีไทยได้เปรียบนะครับ เออมีอาวุธดีแต่ก็ไม่สามารถใช้งานได้ดีเพราะว่ามันไม่มีการฝึกซ้อมมาก่อนนะ ในส่วนของปราสาท ตาควายของไทยที่บอกว่ายึดได้อ่านี่เป็นภาพนะ ปรากฏว่าแฟลตนิวของทางเขมรนะครับได้ออกมายืนยันข่าวนี้ว่าไม่เป็นความเป็นจริงนะครับเขาบอกว่าถ้าถ้าในส่วนที่แปลนะ Facebook จะแปลมั่วมากนะครับขออภัยด้วยอันนี้ผมขออ่านตามที่ Facebook เขาแปลออกมาก่อนนะ วัดตากแบรนะครับหรือว่าปราสาทตาควายเนี่ยกองกำลังกัมพูชาอยู่ในการคุ้มครองที่เข้มแข็งที่สุดโปรดอย่าเชื่อข่าวปลอมของสื่อมวลชนไทยนะเขาบอกว่า คือ ปราสาทตาควายยังอยู่ในความคุ้มครองของกัมพูชาอย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็อย่าเชื่อข่าวปลอมที่มาจากไทยโดยเด็ดขาดนะเขาก็อธิบายบลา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 ออกมานะครับผมไม่อ่านแล้วกันเพราะว่ามันเป็น fake news นะครับเดี๋ยวพออ่านแล้วมันจะเข้าหัวเพื่อนๆไปเสียเปล่าๆนะ วันนี้นะครับน้องมาลีโสเจียตา น้องมาลีบงลายเคยพอง คืออะไรวะ วันนี้เงียบจังเด้นะครับเขาบอกว่าคือมาลีโสเจียตาวันนี้ไม่ออกแถลงการเลยนะไม่เห็นหัวเลย แล้วก็ด่วนนะครับปตทเนี่ยได้ออกแถลงการร้อนๆออกมาแบบด่วนๆเลยนะครับ ว่ากลุ่มปตทขอยืนยันว่าไม่ได้มีการส่งออกน้ำมันไปที่กัมพูชาแต่อย่างใดนะ ตามที่ข่าวปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชน แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย ว่าพบการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังประเทศกัมพูชานั้น กลุ่มปตททั้งหมด ขอยืนยันว่าไม่ได้มีการส่งออกไปที่ประเทศกัมพูชาแต่อย่างใด โดยมีนโยบายงดส่งออกไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ ถือปฏิบัติตามตั้งแต่เกิดสถานการณ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพลังงาน ในการตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศ แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญ กลุ่มปตทขอเป็นกำลังใจเคียงข้างทหาร ตำรวจและประชาชนในสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เขาได้ออกแถลงการณ์อันนี้ยืนยันแล้วนะว่าไม่มีการส่งออกไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นมีความเป็นไปได้ ไม่กี่อย่างนะครับ แต่ผมนึกได้อยู่หนึ่งอย่างก็คือว่าอาจจะเป็นพ่อค้ากลางนะครับ ก็คือมีการรับซื้อจากปตท คือปตทปตทเขาขายไปแล้วเนี่ยไอ้คนกลางเนี่ยจะเอาไปส่งให้ใครอะไรยังไงเนี่ยเนี่ยไม่เกี่ยวกับเขาแล้วเพราะเขาขายออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูพ่อค้าคนกลางว่าไอ้คนเนี้ยนะครับเขาเอาไปขายให้ใครต่อ อาจจะเป็นบริษัทเอกชนนะครับ บริษัทใดบริษัทหนึ่งที่มีการขายน้ำมันออกไปต่างประเทศเนี่ยเขาเอาไปส่งให้ใครให้ส่งให้กัมพูชาไหมหรืออย่างไร นะครับ อันนี้แหละที่จะต้องไปดูนะแล้วก็ต้องไปโทษเขาตรงนั้นนะครับ ส่วนส่งไปประเทศลาวแล้วลาวจะขายให้กัมพูชาต่อ เราก็ไปโทษเขาไม่ได้นะครับ มันเป็นคู่ค้าของเขานะครับ ส่วนเขมรจะมีตังซื้อเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะต่อมานะครับในช่วงห้าชั่วโมงที่แล้วก็น่าจะประมาณบ่ายสามนะครับ บ่ายสามสี่โมงเย็นเนี่ย ขณะนี้เนินสามห้าศูนย์ยังเดือดทหารไทยเดินหน้ายึดคืนพื้นที่พร้อมทั้งซันโวปืนใหญ่ปรสใส่ตำแหน่งทางทหารกัมพูชา ขณะเดียวกันทหารกัมพูชาได้ระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากแนวหลังใส่เนินสามห้าศูนย์อย่างหนักหน่วงนะครับตอนนี้ยัง ยึดสามห้าศูนย์คืนยังไม่ได้นะ เอฟ สิบหก เสิร์ฟไข่เมื่อบ่ายจ้าต่อมานะครับอ่าสี่ชั่วโมงก็คือน่าจะสักประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับอุ๊ย เอฟ สิบหก คีบไข่อ่อนแรง เธอทำไข่ร่วงไปประมาณ สามสี่ ลูกขอโทษนะเป็นอุบัติเหตุอันนี้แขวะทำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทรัมป์เขาบอกว่าไทยเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะพ่อมึงสิมึงก็คิดได้นะรถน้ำมันกว่าหนึ่งร้อยคันค้างด่านในช่องเม็กพบในช่วงเวลาปะทะห้าวันส่งออกหนึ่งร้อยแปดสิบคัน เทียบทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยส่งออกไปแล้วสองร้อยแปดสิบเอ็ดคันนะครับอันนี้ผมอย่างอย่างที่ผมบอกและอธิบายไปแล้วอาจจะเป็น บริษัทเอกชนย่อยๆนะครับอาอาจจะเป็นบริษัทต่างประเทศเนี่ยมาลงทุนในไทยแล้วขอซื้อน้ำมันจากไทยไปขายก็ได้นะเอออันนี้เราก็ว่ากันไปนะ ด่วนไทยเตรียมจัดเครื่องบินวันละ หนึ่งพัน ที่นั่งไปรับคนไทย หลังกัมพูชาปิดด่านปอยเปตฮุนเซนอ้างความปลอดภัยนะครับอันนี้ผมมองเลยว่าฮุนเซนเนี่ย เริ่มหมดหนทางแล้วพยายามจะกักตัวคนไทยที่จะกลับประเทศไทยณเวลานี้ได้ยินข่าวว่าประมาณ แปดพัน คนนะครับที่กลับมาไม่ได้เพราะว่าด่านทุกด่านเนี่ยถูกปิดหมดนะครับตรงที่ด่านเขมรนะคือไทยเราเองเนี่ยยังปล่อยคนเขมรคือเปิดด่านเพื่อปล่อยคนนะไม่ใช่เปิดด่านให้คนเข้าออกได้ตามสะดวกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เปิดด่านเพื่อปล่อยแรงงานเขมรเนี่ยออกไปสู่ประเทศเขมรแต่เขมรไม่ยอมเปิดด่านปล่อยคนไทยออกมานะอันนี้ มึงเหี้ยจริงๆบอกเลยน้ำมันที่ส่งออกไปที่ประเทศลาวเยอะมากแต่ละครั้งเป็นร้อยๆคันนะครับเกือบสิบล้านลิตรรวมทุกด่านส่งออกไปฝั่งลาวไหนว่าน้ำมันไม่เพียงพอเหตุใดคนไทยยังต้องใช้น้ำมันราคาแพงหรือว่า เพราะอ้างว่านำเข้าในช่วงประมาณสี่โมงเย็นเช่นเดียวกันนะครับจุดยืนชัดเจนฝรั่งเศสอดีตเจ้าอาณานิคมของกัมพูชาแถลงชมอันวาอิบราฮิมนะครับ หลังดันสันติภาพมีการผลักดันสันติภาพพร้อมเรียกร้องอย่างจริงจังให้ไทยกัมพูชายุติการสู้รบในทันทีแล้วก็กลับสู่โต๊ะเจรจาตามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ขณะที่สถานทูตฝรั่งเศส ในกัมพูชานะครับเผยแพร่ข้อมูลเอกสารกัมพูชาอ้างไทยโจมตีด้วยอาวุธหนักทำให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงบ้านเรือนโรงพยาบาลโบราณสถานวัดโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับที่ได้รับความเสียหายนะเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยนะครับตามภาพเล็กๆตรงนี้นะครับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งไข่นำวิถีใส่คลังอาวุธและก็คลังกระสุนของกองทัพกัมพูชาสองจุดที่ตั้งลึกเข้าไปในตำบลทมเขินทมเชิญนะครับ อำเภอพระเนตรพระจังหวัดบันเตียนเมียนเจยของกัมพูชาพื้นที่ตรงข้ามกับอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วประเทศไทยนะครับก็ถูกถล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ดูแวบๆก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวติดเหลืองอีกนะฮะ มาดูไฮไลท์นะครับทรัมป์นะครับได้มีการขู่ไทยและกัมพูชาในการทำสงครามเจอล้มข้อตกลงการค้าลงโทษขึ้นภาษีอย่างแน่นอน ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ผู้นำสหรัฐอเมริกาได้ให้สัมภาษณ์พิเศษผ่าน The Wall Street Journal นะครับประกาศให้ไทยกัมพูชาถ้าทำสงครามกันต่อไปจะเจอยกเลิกข้อตกลงการค้าแถมขึ้นภาษีอีกด้วยลั่นไม่มีใครทำได้นะแต่ผมจะทำนะครับนี่นะ ก็แล้วแต่มึงครับทรัมป์มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำบอกได้คำเดียวว่าประเทศไทยคู่ค้านะครับของประเทศไทยไม่ได้มีที่มึงที่เดียวคู่ค้าของประเทศไทยเนี่ยมีทั่วโลกนะครับ แต่กับกัมพูชาเนี่ยกูจะดูว่ามึงจะทำอะไรกับเขานะเออ มึงประเทศแบบเอเชียนี่มึงแข็งข้อเก่งจังมึงไอ้นี่เก่งจัง นะโอ้โหรังแกจังไม่ได้คือจริงๆควรแยกแยะนะความเป็นผู้นำเนี่ยคือแยกแยะว่าการค้าการลงทุนเนี่ยนะเราดีลกันมาก่อนที่มันจะเกิดสงครามมันมาทีหลังในสงครามเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเอามาปะปนกันไม่ได้มันคนละเรื่องกัน นะแล้วก็ทางจีนนะครับจีนนะครับวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาก็คือวันนี้แหละนะครับในการแถลงข่าวประจำวันของกระทรวงการต่างประเทศจีนกัวเจียคุน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างสูงสุดแล้วก็ใช้มาตรการทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อนำไปสู่การหยุดยิงเพื่อให้ความตึงเครียดนั้นลดลงโดยเร็วที่สุดทั้งนี้ นับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ทางการจีนออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชายุติความขัดแย้งโดยเร็วนะครับ อ่ะ เขาก็ไม่ได้ขู่ว่าจะทำอะไรเห็นไหมจีนคือยังดูเป็นผู้นำมากกว่าอีกนะครับไม่ได้เอาในเรื่องของการค้าการลงทุนไม่ได้เอาของการดีลอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาปะปนพูดคุยเนี่ยคือดูวุฒิภาวะมันต่างกันมากนะครับทั้งทั้งที่โลกเอเชียเนี่ยคือโลกตะวันตกเนี่ยนะคอยดูถูกโลกเอเชียมากนะครับเอเชียคือเราทั้งหมดนี่แหละ ที่อยู่ทวีปนี้ซีกโลกนี้เนี่ยมันดูถูกเราสารพัดเลยนะแต่จีนเนี่ยดูมีความเป็นผู้นำโดยที่เขาแยกแยะนะครับว่าอะไรที่ ควรทำไม่ควรทำมากกว่าอีกนะครับอ่าเป็นที่น่าชื่นชมนะ อีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชมโดยส่วนตัวนะครับกับคำพูดณเวลานี้นะกับคำพูดณเวลานี้คือเห็นเมื่อสองวันที่ผ่านมาวันสองวันที่ผ่านมาแล้วก็คือนั่นก็คือคิมคิมจองอึนนะครับผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับเขาได้บอกมาว่า เขาเนี่ยไม่คิดว่าจะเกรงใจประเทศไทยนะแต่เขาเคารพความเป็นไทยนะครับโอ้คำพูดนี้เนี่ย ผมมองว่าวุฒิความเป็นผู้นำเนี่ย ดีมากๆนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็แล้วแต่นะครับเออถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้นำเกาหลีเหนือที่มีความเผด็จการนะครับหรือเป็นคอมมิวนิสต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขาดู มีอ่ามีสติปัญญาที่จะแยกแยะอะไรได้มากกว่าทรัมป์ด้วยซ้ำไปนะครับอ้าวแล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ